สวัสดีค่ะเพื่อนป้าเนยจากฝั่งฟินแลนด์ค่ะ มาสวนค่ะตอนนี้ ป้าเนยอยู่สวนมาเก็บผัก เก็บผัก ผักกาดอีหินได้กินแล้วค่ะอยู่ใต้ผ้าน่ะป้าเนยไม่ได้เปิดให้ดู วันนี้รีบค่ะเพิ่งมา จากที่ทำงาน อันนี้สองทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าแดดยังดีอยู่นะ อากาศดีมากเลยเมื่อเช้าฝนตกชุ่มฉ่ำไปหมดไม่ได้รดผักหรอกนะคะ แต่ว่า มาเยี่ยมเขาไม่ได้มาหลายวันคิดถึง <laughs> วันนี้ก็จะพามาดูนี่ค่ะ วันนี้จะพามาเก็บตัวนี้นะคะ ยอดสนยอดสนนี่ อันนี้เป็นของรัฐบาลเขาปลูกไว้เป็นแนวรั้วที่แปลงผักป้าเนยเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้กำลังพอดีเลยนี่ หลายคนก็คงรู้จักนะคะ เอาไปใส่ อะไรอ่ะ เอาไปใส่ยำใส่ กินเป็นสลัดได้ กิน ใส่ต้มไก่ต้มอะไรก็จะมีรสเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบ เอ่อ ถ้านึกไม่ออกคล้ายๆกลิ่นยูคาบ้านเราอะนะคะ แต่ว่ายูคามันจะแรงเนาะ แต่อันนี้มันจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะ เราจะเก็บไปทำ ทำยานะคะ เนี่ยเขาเขาออกเร็วมาก แป๊บเดียวก็จะแก่ไปแล้วยิ่งได้แดดนะ แก่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ ตาไปต้นเนี่ย ไปไปพากันเดินเล่นกันไป ก็มีนันมีนันตี ไป
No mennään tuossa tuonne päin, mennään, no mennään autolle sitten.
ย่อ หลานกับตา ไปพากันไปหาเดินเล่นก่อน เดี๋ยวยายทำ วิดีโอแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ จะเก็บเก็บเก็บอ้าว เพราะว่าเขามีเวลาให้เก็บไม่กี่วันนะคะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็แก่ไปแล้วค่ะนี่ เป็นในเก็บเอาไปดองสักโหลก่อนนะ ไปดองน้ำตาล ดองน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เป็นยาอย่างดีนะ เดี๋ยวป้าเนยหาข้อมูลใส่ใต้คลิปให้นะคะ เยอะๆเยอะไปหมดจน ไม่รู้จะเก็บอันไหนดี เขาบอกว่าเป็นยา แก้อะไรอ่ะ หลายโรค เราจะไปดองกับน้ำตาลทรายแดง ดูค่ะเขามีหลายต้นเขารัดยอดไม่เท่าไม่ไม่พร้อมกันนะเขาแตกยอดไม่พร้อมกันนะ รัดยอดว่าซัน โคราชมารัดยอดแปลว่าแตกยอดนะคะ ภาษาโคราชบ้านฉันเรียกรัดยอดว่า <laughs> อันนี้เพิ่งจะแตกยอดอ่อนๆอยู่เลยค่ะกำลังเป็นตะปุ่มอยู่เลย แต่ฝั่งนู้นยาวแล้วนั่น เป็นทิวยาวมากเลยค่ะ คนฟินโบราณเขาก็รู้จักนะคะเนี่ยเขารู้จักเอา ไว้ทำยานะคนโบราณ แก้ได้หลายโรคเป็นคล้ายๆยาสมุนไพรยาอายุวัฒนะบ้านเราอะค่ะ เคยเห็นที่เมืองไทยเขาขายเขาเรียกสนพันปีป้าเนยไม่แน่ใจว่า อันเดียวกันไหม ขวดหนึ่งเห็นน้อง น้องเขาซื้อมากินอ่ะขวดละเป็นพันบาทเลย ป้าเนยคิดว่าอันเดียวกันนี่แหละ ถามว่าป้าเนยเคยกินไหมเคยทำกินไหมเคยนะคะป้าเนยเคยทำกิน เมื่อ หลายปีที่แล้วแต่พักหลังๆนี่ มีเกาต์ มีโรคเกาต์ก็เลยมันไม่เหมาะอะไรกับที่เป็น พวกยอดยอดอะค่ะก็เลยไม่ได้กิน ตอนนี้จะกินแล้วค่ะเพราะว่า เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วไปตรวจเกาต์ หมอไม่ให้กินยาแล้วหมอบอกว่า ไม่มีค่าของกรดที่จะมีเกาต์แล้ว เพราะหมอหยุดยาแล้วขอบคุณพระเจ้า โอ้ย ไม่ได้กินยาแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆทีนี้ป้าเนยจะมาทำ จะมาใส่โหลดองนะคะ ป้าเนยก็มีนี่โหลขวดโหลป้าเนยล้างสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ จะมาเทน้ำตาลใส่ อันนี้ก่อน มีเสียงเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยนะคะ
Skeleton Skeleton out.
มัน มันเปียกน้ำเทไม่ลงนะ เดี๋ยวต้องเทสองมือแล้วค่ะ
Ouch!
ตั้งใจเบาๆหน่อยครับ
My chomper.
เดี๋ยวค่ะ แป๊บหนึ่ง ได้แล้วค่ะ ก็จะมาใส่กระปุกก็ไม่ล้างนะคะ เพราะว่าเขาสะอาดอยู่แล้ว แต่ถ้าล้างเราต้องให้เขาสะเด็ดน้ำให้แห้งดีนะคะ ถ้าไม่งั้นเขาจะบูดจะเปรี้ยวได้นะ จะเอามาใส่แบบ อัตราส่วนก็ใส่ ยอดสนประมาณสัก กิโลนึงแล้วก็น้ำตาลครึ่งกิโล นะคะ ก็ใส่เข้าไป น้ำผึ้งป้าเนยก็ยังไม่เคยดองค่ะเคยดองแต่กับ กับน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงเนี่ยค่ะน้ำตาลทรายแดงก็จะมีกลิ่นหอมนะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะไม่เป็นไร แล้วก็จะวางทับไปเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็จะหมักไว้ประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีน้ำออกมานะคะน้ำตาลทรายก็จะละลาย โหลป้าเนยก็เล็กๆนะเดี๋ยวป้าเนยจะไปเอากระแป๋งที่ ที่เขาใช้ดองผลไม้ ถึงจะใหญ่ดี ต้องไปซื้อน้ำตาลเพิ่มแล้วก็ไปเก็บเพิ่มนะคะต้องรีบไปเก็บวันสองวันนี้ค่ะถ้าไม่งั้นจะแก่ไปแล้ว วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวเย็นๆอากาศดีๆเดี๋ยวจะออกไปเก็บสักหน่อย ถ้าเป็นวันทำงานก็เลิกงานก็ถึงบ้านก็ทุ่มนึงแล้วค่ะ ก็ไม่อยากจะออกไปไหนกันนะ นะคะเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปนะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่อีกเดือนหนึ่ง เออจะไม่ได้จะบอกว่าเรา เราเอาน้ำที่เขาออกมานะคะน้ำตาลกับ น้ำตาลเขาจะละลายออกมาแล้วก็หมักกับยอดสน ตอนนั้นคือเราก็กินแบบ ทีละช้อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กินเยอะนะคะ ไปในหาข้อมูลในเน็ตไม่มีค่ะแต่ว่า อันเนี้ยผู้เฒ่าผู้แก่ของที่ฟินน่ะนะคะเขา เขาทำกินกันนะ คนแก่ที่ฟินเขารู้จักเขาพาป้าเนยกินนะคะ แล้วก็อันนี้ป้าเนยจะตากไว้ทำ ทำชาค่ะ ทำชาดื่มได้ หน้าหนาวเวลารู้สึกเป็นหวัดอะไรเงี้ย ก็จะมีวิตามินซีใช่ไหมคะในตัว ยอดสนเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาทำน้ำผลไม้ได้นะคะเราปั่น ปั่นเอาแต่น้ำเขาแล้วก็เอามาผสมผลไม้อย่างอื่น เนี่ยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะใครสนใจลองเอาไปทำดูค่ะไม่ยาก เป็นยา ยอดสนเป็นผักเป็นยาเป็น อะไรอะ แต่มีให้เราเก็บไม่นานนะคะช่วงนี้ที่ฟินกำลังออกค่ะที่ที่เฮลซิงกิกำลังออกนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ